สวัสดีครับคุณผู้ชมวันนี้เราพาคุณผู้ชมมา รัดขอบตะกร้านะฮะหลายๆคนอาจจะอยากจะรู้ว่าวิธีการรัดขอบตะกร้านั้นเป็นอย่างไรนะคุณผู้ชม วันนี้เราก็จะพาคุณผู้ชมมา สอนวิธีการรัดขอบตะกร้าแบบง่ายๆนะก่อนอื่นเลยเราต้อง เหลาไม้ไผ่นะคุณผู้ชมจะมีไม้ไผ่สั้นและไม้ไผ่ยาวเป็นลักษณะแบบนี้ นะฮะเดี๋ยวผมจะเหลาแบบบางๆไปก่อนนะแบบนี้เลยปกติจะต้องใช้หนานะคุณผู้ชม ที่แข็งกว่านี้ ไม้สั้นไม้ยาวครับผมนี่ ก็คือว่าไม้สั้นเนี่ยมันจะอยู่ข้างใน เวลาเราใส่ก็คือแบบนี้เลยคุณผู้ชม ค่อยๆดัด การดัดใส่อย่างเงี้ยมันก็อันตรายนิดหนึ่งบางทีมันหลุดแล้วก็ดีดเราได้ต้องระวังนะคุณผู้ชม แบบนี้ ค่อยๆดัดนะ หลังจากที่บรรจบกันนะคุณผู้ชมเราก็จะดัดให้มันกลมๆนิดนึงนะฮะ ส่วนตรงที่มาบรรจบกันนี่เราต้องจับไว้ห้ามปล่อยเด็ดขาดนะคุณผู้ชมถ้าปล่อยโอกาสที่จะดีดนี่สูงมากต้องระวังตัวที่อันตรายนะ ส่วนวันนี้ผมจะใช้เป็นเชือก PE นะคุณผู้ชม ปกติจะใช้เป็นเชือกไนล่อนเชือกใหญ่กว่านี้ แต่วันนี้เราใช้เป็นเชือก PE นี่ฮะ เชือกตกปลานะคุณผู้ชม เป็นเชือกเส้นเล็กพอดีเลย และเข็มก็ผมใช้เข็มเย็บผ้าปกติจะใช้เป็นเข็มใหญ่นะฮะ จากนี้นะคุณผู้ชมจากนั้นเราก็จะมามัดนะ เดี๋ยวจะให้คุณผู้ชมดูใกล้ๆกัน มาดูใกล้ๆกันนะครับผม ก็แบบนี้นะคุณผู้ชม เราจะเสียบ จิ้มเข็มให้โดนตรงตัวฐานของตะกร้านะฮะ แบบนี้เลย เสียบเข้าไป ครั้งแรกเราต้องเสียบแล้วก็มัดก่อน หลังจากมัดเสร็จนะคุณผู้ชมเราก็จะใช้อีก ไม้หนึ่ง นะฮะนี่จะเป็นไม้นอก ตรงนี้ต้องพยายามจับไว้ตลอดนะห้ามปล่อย เพราะว่ากันมันดีดนะคุณผู้ชม อาจจะดีดได้ ปลอดภัยไว้ก่อนนะฮะนี่ มัดแบบนี้ จับไว้เราก็จะ เสียบจากข้างในออกข้างนอกครับ แบบนี้ คุณผู้ชมเห็นแบบนี้ไหมนี่มันจะอยู่ตรงกลาง ตรงกลางนะฮะ แล้วก็ดึง นะฮะ เราก็รัดเลย หลังจากที่เรารัดแบบนี้นะคุณผู้ชม สิ่งที่สำคัญที่เราต้องใส่ด้วยก็คือไม้ตัวนี้ เป็นไม้กลมที่เราเหลาให้มันกลมๆนะฮะ เพื่อที่จะมาใส่ข้างบนนี้ครับ เพื่อปิดเนี่ยปิดรอยถ้าเราไม่ใส่มันก็จะเป็น ร่องเป็นรูอย่างเงี้ยเวลาเราใส่ไปแล้วจะปิดรอยได้ดี เนี่ยก็จะออกมาเป็นลักษณะแบบนี้ ก็จะสวยยิ่งขึ้นนะฮะ แล้วก็ดึงเลย พยายามเจาะให้ได้ตรงฐานตะกร้านะคุณผู้ชมเนี่ย จับแบบนี้นะฮะ เราก็เจาะจากด้านใน นี่ฮะ แบบนี้เลย อยู่ตรงกลางเหมือนเดิมครับ นะฮะ ดึงมา พยายามรัดให้แน่นที่สุด เท่าที่จะแน่นได้ เราก็จะทำแบบนี้ไปเรื่อยๆนะคุณผู้ชม นี่ครับ มัดประมาณ2รอบมาคุณผู้ชม ดึงให้ตึง จากนั้นนะคุณผู้ชม เราจะคล้องเชือกมัดเป็นปมนะ ก็คือ นี่ฮะ เชือกตัวนี้ เสียบเข้ามาแล้วก็ออก นี่ฮะ แบบนี้ เพื่อล็อกไว้ไม่ให้มันหลุดนั่นเอง ทำแบบนี้ไปจนรอบเลยนะฮะ มันจะอาจจะตรงๆนี้เราก็พยายามค่อยๆดัดไปด้วยนะฮะ ค่อยๆดัดไปให้รอบเลย ตัวนี้หลุดลุ่ยไม่เป็นไรคุณผู้ชม มันอยู่แน่นอนนะฮะ หลุดลุ่ยไม่เป็นไร แบบนี้ฮะ สองรอบแบบนี้เราก็รัดเป็นปมครับ ดึงด้วยนะคุณผู้ชมให้มันตึง แบบนี้เลย นี่ฮะคุณผู้ชม มันจะอยู่ตรงกลางแบบนี้ ดึง ยกลงนี้ นี่ฮะ พยายามดึงให้มันตึงที่สุด แล้วก็จับไว้นิดนึงนะ แล้วก็รัดเป็นปม แบบนี้นะฮะคุณผู้ชม เดี๋ยวเราจะทำให้มันรอบนี้แล้วเรามาดูกันนะครับ มาบรรจบแบบนี้นะฮะคุณผู้ชม ตรงนี้ต้องเหลาบางๆเลยนะ ตรงนี้จะมัดประมาณสัก 3-4 รอบนะคุณผู้ชม ตรงปลายนะฮะ มาเป็นลักษณะนี้นะฮะท่านผู้ชมเราก็จะมาดัด นะฮะท่านผู้ชม ดัดให้ได้กลมที่สุดนั่นเอง นี่ฮะ โอเคคุณผู้ชมก็จะออกมาเป็นลักษณะแบบนี้ฮะถือว่าสวยงามปรามแท้ปรามเหลื่อมนะคุณผู้ชมก็ เหลือขั้นตอน การใส่ขาแล้วก็ หัวหิ้วนะฮะคุณผู้ชมหรือด้ามจับนั่นเองก็วันนี้เป็นคลิป รัดขอบเป็นขอบตะกร้านั่นเองฮะก็ถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมได้ทำคลิปต่อๆไปคลิปหน้าจะเป็นอะไรก็อย่าลืมกดติดตามนะจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆสำหรับนี้ผมขอตัวลาไปก่อนกับการ รัดขอบตะกร้าแบบง่ายๆนะคุณผู้ชมนะฮะสวยๆเลยฮะแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าฮะสำหรับวันนี้สวัสดีครับ